เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ปรับลง หนึ่งแสน บาทนะครับ เหลือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ จากจาก หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะ ปรับลง หนึ่งแสน บาท นะจ๊ะ ปี หนึ่งสอง นะ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี คันนี้ปรับลง สามหมื่น นะครับ จากล้านเก้าหมื่นนะครับ เหลือล้านหกหมื่นบาท นะครับ อี สามร้อย Bluetech นะปรับลง สามหมื่น บาท คันนี้ปรับลง สองหมื่น บาทนะครับ จาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นาวาร่า คาลิเบอร์ แคป ออโต้ จี พี เอส แอร์แบ็ก นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ปีหนึ่งหกนะ จัดได้เต็ม เอส แอล เค นะครับ ปรับลง หกหมื่น นะครับ จาก หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น บาท เหลือ หนึ่งล้านหกแสน บาทถ้วนนะจ๊ะ เอส แอล เค ปีหนึ่งสี่ เปิดประทุนได้นะครับ เปิดประทุนได้ ปรับลง สี่หมื่น บาทนะครับ บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดานะ จาก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปรับลง สี่หมื่น นะครับ เกียร์ธรรมดานะ เกียร์ธรรมดา รถสวยพร้อมใช้ คันนี้ปรับลง ห้าหมื่น บาทนะครับ จาก ห้าแสนห้าหมื่น บาท เหลือ ห้าแสน ถ้วนนะจ๊ะ Pro Thunder บี ที ห้าสิบ Pro Thunder จาก ห้าแสนห้าหมื่น บาท เหลือ ห้าแสน บาทถ้วน ออโต้นะ ออโต้ มาดูกันได้